ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมทุกคนเนี่ยมาเอาชีวิตรอดจากร้านเบอร์เกอร์นะครับทุกคนโอเคแล้วจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ เชฟเนี่ยเหมือนเขาได้อธิบายนะเกี่ยวกับร้านของเขา ว่าแบบร้านของเขาเนี่ยมันมี เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ รุนแรงมากๆ โอ้โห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  สมมติมันจะมีเหรียญให้เราเก็บด้วยนะทุกคนอันนี้ก็เฟรนช์ฟรายทุกคน น่ากินว่ะแต่ว่าเรากินไม่ได้ตอนนี้อันนี้ชีสเค้ก มันคือไซรัป ทุกมันจะมีไซรัปอยู่ทุกที่ แต่เราสามารถที่จะคอยช่วยมันได้ กระโดดขึ้นไปบนที่แพนเค้ก บนไซรัปอะไรสักอย่างหนึ่งแหละทุกคนโอเคเท่าที่แปลได้นะประมาณนี้แหละ save แล้วใช่ไหมโอเค save แล้วนะ ข้างล่างมันจะเป็นน้ำกรดนะทุกคนต้องระวังด้วย นะต่อไปทุกคนอะไรเนี่ย โด <coughs> โอ้ยโอเคมาทุกคนมา ถ้าได้ยินเสียงไอก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก ยังไม่หายดีเท่าไหร่ มา ครับ โอ้โห มาเก็บเหรียญก่อน2เหรียญนะครับทุกคน อันนี้คือคุกกี้ทุกคน มีทั้งหมด32ด่านน่าจะได้อยู่นะ ตอนนี้มาประมาณ 19% นะครับทุกคนจาก 100% เนาะ น่าจะ มีหวังได้อยู่แหละ อันนี้ก็เป็นเหรียญทุกคนไม่ใช่เหรียญดิเป็น Robux ที่คน donate แต่ว่าเขาทำไมคงไม่มีใคร donate เป็นแสนเลยหรอกมั้ง อันนี้เหมือนจะเป็นกล่อง lucky box กันทุกคนซึ่งเราต้องรอเวลาหรือเปล่าเพราะว่ามันจะได้แบบฟรีอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน complete jump quest อะไรสักอย่าง ก็ขึ้นมาอย่างนี้ ช่างมัน เพราะเราไม่ได้ใส่ใจตรงนี้อยู่แล้ว เราเข้ามาอยู่ในป๊อปคอร์นแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห นี่คือบรรยากาศในร้านเลยใช่ไหมเนี่ย ว่าแบบมันมีอะไรบ้าง เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะเหมือนจะมีเบอร์เกอร์อยู่แล้วก็เหมือนแบบมี อะไรบางอย่างที่แบบ ตอบไม่ได้จริงๆทุกคนมา เริ่มต่อ ตอนนี้มีอยู่4เหรียญละจาก10เหรียญ โอ้ยตายเอ้าเดี๋ยวทำไมวาร์ปตรงนู้น แปลกๆไง คือยังไงอะคือมันแบบแปลกๆอะ เราอยู่อีกด่านหนึ่งแต่มันไปตายอีกด่านหนึ่งก็งงนะ อันนี้ก็ห้ามโดนสีเหลืองใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะ ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน ด่านต่อไปรู้สึกเหมือนว่าจะเป็น น้ำกรด อ๋อคือจะมีประตูอยู่ รู้ว่าเป็นประตูอ่ะประตูอยู่ข้างใต้ เลยเข้ามาถึงอันนี้วะ ประตูแบบนี้เปล่า โอ้โหเข้าไปเขาต้องบอกเราตลอดเลยแบบอย่างนี้จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องกระโดด อันนี้เขาจะเป็นสมองกันทุกคน ยาบอกว่าเขาต้องกินสมองเข้าไปอันนี้ต้องรอใช่ไหม เดี๋ยวจะลองดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า ดูสิ ได้อะไร โอ้ได้เป็นอะไร ไม่รู้ดิทุกคนแต่ได้มา แบบฟรีๆเราจะต้องรอเวลามัน พอเวลาหมดเราก็สามารถรับได้เลยแบบฟรีๆแบบไม่ต้องเสีย Robux นะครับทุกคน ด่านที่15ละ ตอนนี้อยู่ที่ 47% แล้วทุกคนแสดงว่าเราก็มาเกือบครึ่งทางละ โอเคเราถึงครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมแต่เราก็ต้องไปต่อเนาะ ไปตรงกลางแน่เลยโอ้โห ผมเชื่อว่าไปทางนี้แน่นอน ไปทางนี้แน่นอน แล้วก็ ไปทางไหนอะ เราเชื่อในใจเธอนะว่าเธอเนี่ยต้องไปทางนี้แน่ๆทางตรงกลางไปทางตรงกลางดีกว่า นี่ <laughs> โอเคมา ฮึบ โอ้ เฮ้ย โอเค อันนี้คือเราออกมาจากใน โอ้ย นี่ป๊อปคอร์นทุกคนน่ากินมากแต่ป๊อปคอร์นคือแบบมีโคตรเยอะเราจะกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปลองแล้วกันนะของ lucky block อันนี้เฟรนช์ฟรายนะทุกคน เราจะต้องเหยียบอันที่มันเป็นแบบ อันนี้แน่เลยที่แบบมัน กินได้ เพราะว่ามันจะมีอีกสองอันที่แบบว่า มันไม่เหมือนเพื่อนไง เราต้องเหยียบอันนี้เป็นแบบอันไม่เหมือนเพื่อนนะทุกคนก็คืออันนี้ โอเคมาทุกคน ด่านต่อไปรู้สึกเหมือนว่าจะเป็น อันนี้คือเป็น signature ของทางร้านเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาบอกโอเคเป็น top ด้วย อาจจะเป็น signature ของร้านนี้ก็ได้นะ รู้สึกว่าตอน แบบนี้เนี่ย FPS จะอยู่ที่ประมาณ 30-40 นะทุกคนประมาณนี้แหละ ไม่เกินกว่านั้นนะครับทุกคน เพราะว่าทุกคนน่าจะเล่นแบบนี้ได้ค่อนข้างลื่นอยู่แหละนะ ไอ้ก็กด lucky block อีกแล้วกด lucky block โคตรเยอะครับทุกคน ดูเบเกอร์นั่นสิเบเกอร์เนี่ย มันมี step อะไรบางอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีขั้นตอนอะไรก็ทำที่แบบค่อนข้างยาก แต่ผมก็ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นไง โอเคมาแฮมเบอร์เกอร์ นี่นะข้างหน้าเหมือนเป็นไส้กรอกอะทุกคน เฮ้ยน่ากินน่ากินอยู่มา โอเคผ่านแล้วทุกคนนี่ พาสต้าใช่ไหม อึบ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 โอ้ยก็ มาทุกคนอันสุดท้าย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไข่ดาวทุกคน ก็ง่ายๆเลยสบายๆชิวๆ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะห้ามโดนทุกคน มันต้องแบบนี้สิมันถึงจะไม่โดน อันนี้คือแบบเบคอนที่แบบว่าน้ำมันเนี่ยเยิ้มๆเลยทุกคน พูดแล้วมันก็หิวเลยนะ โอเคผ่านเนาะทุกคน ต่อไปผมจะเป็นเฟรนช์ฟรายทุกคนเฟรนช์ฟรายที่ตกลงไปใน น้ำนี้ น้ำมันนะ โอเค รู้สึกว่าที่นี้จะเป็นกล่องแล้วทุกคนมาเหยียบกล่องไปก่อนเลยเนาะเหยียบกล่องไปเลย let's go นี่ ขอ lucky block แล้วทุกคน อ๋อถ้าเราอยากให้มันได้เร็วใช่ไหมเราก็ต้องใช้ Robux ให้เข้า5 Robux แต่ว่าไม่จ่ายดีกว่า โอเค รู้สึกว่าเราจะออกมาจากร้านนะทุกคนแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเธอได้ก็ออกมาจากร้านนะแต่เธอนั้นจะต้องทำภารกิจต่อในการกระโดดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าทางออกนั้นอยู่อีกไกล อีกไกลขนาดนั้นเลยเหรอ แต่น่าจะไม่ไกลแล้วมั้งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน29แล้วทุกคน น่าจะไกลแล้วแหละ โอ้โห เรากระโดดลงไปได้เลยได้ไหมเนี่ยฮะ ไม่ใช่ต้องมากระโดดแบบนี้ นี่ด่านหนึ่งก็ไปทางนี้โอเคได้อยู่แหละ ด่านที่30แล้วครับทุกคนอีก2ด่านสุดท้าย อะไรเนี่ย จะบอกเขาให้เราเดินอะเดินไปเหรอหรือว่าไง หรือว่ามันจะมีรถอะไรให้ อันนี้น่าจะพาวาวาไปสักที่หนึ่งเลยนะ คือรู้สึกเหมือนว่าตลกเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าเราทุกคนแต่ว่า เราจะไปยังไงอะในเมื่อมันดักตรงนั้นน่ะเราไม่สามารถที่จะไปได้ โอ้โหยิงอีกแล้วยิงอีกแล้วเกลียดการยิงแบบนี้ว่ะ เนี่ยยิงแล้วมันก็ไม่ตาย โอเคได้อยู่ตรงนี้คือ เริ่มมันเริ่มเหลือน้อยลงแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ย อย่าคิดนะอย่าคิดอย่าคิดที่จะมาฆ่าผม <laughs> โอ้โหอย่าคิดที่จะมาฆ่าโอ้ย ชิบหายแล้วกู จ้องจะเล่นกูแล้วจ้องจะเล่นกูแล้ว โอ้โห ทำไมทุกอย่างทำไมตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าให้เราเนี่ยยิงมันนะยิงแบบ ยิงตัวตลก ไม่ปกติ เมื่อก่อนมันไม่เคยมีนะแบบให้เรายิงแบบสุดท้ายแล้วยิงอะ แต่นี่คือมันมีเกือบทุกด่านแล้วไง มันจะตายไหมเนี่ยฮะ2,300โอ้เยอะอยู่นะ ชิบหายละ มันเริ่มอยู่ใกล้เราแล้วไง เราจะมีโอกาสรอดอยู่ไหมเนี่ย ตอนนี้เหลือ1,900 1,800 1,700โอ้โห โอเคมาทุกคน โอ้โอ้โอ้ยโอ้ คือมันจะตายแล้วไง โอเคตอนนี้900แล้วครับทุกคน800แล้วโอเค ผมว่าไงผมก็รอด ถ้าแบบไม่ติดอะไรนะ เฮ้ย อะไรนักหนาวะนี่ ตายไปซะเถอะมึงอะ โอ้ไม่ เฮ้ยนี่ไงเรารอดแล้วทุกคน นี่ กว่าจะรอด อ่ะทุกคนผ่านแล้วทุกคนโอเคทุกคน มันก็จะมีสไลเดอร์ให้เราเล่นนะครับทุกคนนี่ โอ้ แบบนี้ก็ค่าสมจริงนิดนึงนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นการ jump power แล้วก็ walk speed นะทุกคน จะวิ่งเร็วขึ้นประมาณนี้ จะเดินเร็วขึ้นหรือเปล่า walk speed ว่าเดินเร็วขึ้น อันนี้เราสามารถที่จะแต่งเป็นพวกนี้ได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นGrimace Shake หรือว่าจะเป็น เนี่ยเราสามารถแต่งได้หมดเลยเว้ยทุกคนโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปละ